โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มแสงให้กับวิดีโอของเรานะครับผมหรือว่าเพิ่มความสว่างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่ง โอเคครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เรามี footage มีชิ้นงานมีไฟล์งานของเราก่อนนะครับที่ เราจะทำการเพิ่มแสงให้กับ ไฟล์วิดีโอตัวนั้นนะครับ เนี่ยนะครับโอเคเนาะนะครับ วิธีการครับผมง่ายๆนะครับผมทำตามผมได้เลยนะครับผมนะครับอันดับแรกนะครับให้เราไปที่ตรงจุดๆนี้นะครับและเลือกไปที่ Effect นะครับ จากนั้นฮะเลือกไปที่ Video Effect นะครับผม กดเปิดแบบนี้นะฮะนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะฮะแล้วจะเห็นคำว่า Color Correction นะครับผมก็ให้เรากดเปิดตรงนี้นะครับ และจากนั้นเนี่ยมองหาเอฟเฟกต์ที่มีชื่อว่า Brightness and Contrast นะครับ Contrast นั่นเองนะครับผม พอเจอแล้วทำไงนะครับผมลากมาใส่เลยนะครับ ปั๊บเนี่ยนะครับผม อันนี้นะเรายังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของมันนะครับก็คือเรา apply effect นี้เข้าไปแล้วแต่เรายังไม่ได้ เพิ่มแสงนะครับยังไม่ได้ปรับตั้งค่าเนาะนะครับ แล้วก็ให้เราไปปรับตั้งค่ากันเลยนะครับผมโดยไปที่ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับให้เลือกเป็นEffects Control นะครับปั๊บ นะครับ ก็ เราจะเห็นตรงนี้นะฮะ Brightness and Contrast นะครับก็คือเป็นเอฟเฟกของเรานั่นเองนะครับผม ทีนี้เนี่ย ส่วนอันนี้เนี่ยนะครับ Brightness ก็คือแสงสว่างนะครับวิธีการครับก็ให้คลิกตรงนี้นะฮะตรงที่เป็นสามเหลี่ยมนะฮะปั๊บ จะมีเส้นให้ปรับได้นะครับเดี๋ยวเราลองปรับดูนะฮะ ค่านี้ติดลบก็คือวิดีโอจะมืดนะครับ แต่ถ้านี้ค่านี้นะครับ เลื่อนมาทางขวานะครับวิดีโอจะเริ่มมีแสงขึ้นนะครับ ก็ปรับได้ตามความเหมาะสมของเราเลยนะครับ ว่าจะเลือกให้ค่านั้นอยู่ประมาณไหนนะผมเอาเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ทีนี้เนี่ย Brightness แล้วเนี่ยแล้ว contrast ล่ะมันปรับเกี่ยวกับอะไรนะครับ contrast ก็คือเกี่ยวกับความเข้มนะครับของสี สังเกตนะครับ ผมลดค่าตรงนี้ปั๊บความเข้มก็จะดูจางลงนะครับแต่เราเพิ่มค่าตรงนี้ขึ้นปั๊บ ความเข้มก็จะดู เข้มขึ้นนะครับผม นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเพิ่มแสงให้กับวิดีโอนะครับง่ายๆนะครับผมง่ายมากนะครับ นะครับ ถ้าเราอยากจะ reset ล่ะ ให้ไปทำยังไงนะครับผม ไปที่ตรง Effect Control เหมือนเดิมนะครับ และเลือกไปตรงนี้นะฮะ Reset Effect นะครับ ดูนะฮะ ปั๊บนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ Effect ก็เป็นค่า default แล้วครับ ไฟล์วิดีโอของเรากลับสู่สภาวะเดิมนะครับผม อ่ะ ดูอีกทีนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ remove ออกไปก่อนนะครับ เคลียร์นะ โอเค นะครับผม วิดีโอไฟล์เดิมๆนะครับผม วิธีการครับผม ไปที่ Effect เหมือนเดิมครับปั๊บ Video Effect นะครับ Color Correction นะครับ และ Brightness and Contrast นะครับ ลากเข้ามาใส่นะครับผม และเหมือนเดิมครับ ไปที่ด้านบนนะครับ ไปที่ Effect Control นะครับ ปั๊บ ดึงตรง Brightness นะครับ Brightness แล้วก็ Contrast ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ง่ายๆครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมใช้ได้อยู่เนาะนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอการสอนเพิ่มแสงให้กับวิดีโอก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าใครมีปัญหาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ